วันหยุดนี้เราจะไม่เหงาเพราะพวกเรามาที่บ้าน Oxygen พูลวิลล่า ใกล้หาดจอมเทียนเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คล้ายๆมาคาเฟ่เหมือนกันนะหลังเนี้ย เจ็ดห้องนอนสิบห้องน้ำคือแบบภายในห้องหรูหราอลังการมาก สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพวกเราพี่หมีพูลวิลล่าพัทยา นี่วันหยุดนี้เราจะไม่เหงาเพราะพวกเรามาที่บ้าน Oxygen พูลวิลล่า ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะอยากจะบอกเอาสายคนที่แบบชอบบ้านทรง modern feel แบบคล้ายๆมาคาเฟ่เหมือนกันนะหลังเนี้ยแล้วก็ที่สำคัญคือใกล้ทะเลใกล้หาดนาจอมเทียนเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะคะบ้าน Oxygen หลังนี้เลยอยากจะบอกว่าแนะนำต้องมานะคะเป็นบ้านขนาดเจ็ดห้องนอนสิบห้องน้ำพื้นที่ภายในบ้านค่อนข้างกว้างมากๆทุกคนก่อนที่จะไปรีวิวภายในบ้านนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูบริเวณหน้าบ้านก่อนเลย ซึ่งบริเวณที่เราอยู่ตรงนี้นะคะคือบริเวณหน้าบ้าน Oxygen ค่ะสามารถจอดรถภายในบ้านนะคะถึงสี่คันเลยบริเวณหน้าบ้านตรงนี้นะคะสามารถจอดรถได้หนึ่งคันอยากจะบอกว่าทางไม่เปลี่ยวนะทุกคนเพราะว่าข้างๆนะคะก็จะมีร้านสะดวกซื้อและที่สำคัญนะคะถ้าหากสมมติว่าเอารถมาเกินสามารถไปจอดตรงลานแจ้งนะคะของคอนโดได้เลยซึ่งห่างจากตัวบ้านนะคะไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นสามารถจอดฟรีค่ะภายในบ้านนะคะที่บอกว่าจอดได้สี่คันก็คือตรงนี้นะคะสามารถจอดได้สองคันแล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่ง และตรงนี้ค่ะสามารถจอดได้อีกสองคันนะคะเดี๋ยวตามเราเข้ามาภายในบ้านเลยบรรยากาศคือร่มรื่นมากๆทุกคนบ้านใกล้หาดจอมเทียนเพียงแค่หนึ่งกิโลเท่านั้นตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณสระน้ำนี่มีสไลเดอร์มีห่วงยางแฟนตาซีให้ด้วยนะขนาดสระน้ำนะคะอยู่ที่สี่คูณแปดเมตรค่ะส่วนความลึกนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรจนถึงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรเท่านั้นและส่วนบริเวณข้างๆสระน้ำนะคะสามารถมาปาร์ตี้ริมสระน้ำได้เลยนะคะเก้าอี้ตรงนี้สามารถนั่งทานข้าวปาร์ตี้ริมสระน้ำได้ถึงสิบสองท่านค่ะแล้วก็ตรงนั้นนะคะก็จะเป็นมุมถ่ายรูปแบบชิคๆเลยเดี๋ยวค่ะนี่ สามารถมานั่งเป็นมุมถ่ายรูปอย่างนี้ได้เลยเก๋มากทุกคนอยากจะบอกว่าบ้านหลังนี้จุดถ่ายรูปคือเพียบไปหมดเลยค่ะซึ่งบ้านคุมโทนสีขาวนี้มาพร้อมสไลเดอร์สีขาวแบบนี้เลยค่ะเป็นสไลเดอร์ขนาดใหญ่นะคะทุกคนเล่นมันเล่นสนุกแน่นอนเลย และบริเวณตรงนี้นะคะก็จะมีถังน้ำแข็งนี่อยู่ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็สามารถมาปิ้งย่าง ตรงนี้ได้ด้วยทุกคนน้ำแข็งแล้วก็ถ่านนะคะสามารถสั่งซื้อกับทางบ้านได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรีวิวภายในบ้านกันค่ะซึ่งบ้าน Oxygen นะคะก็จะมีสองฝั่งนะคะเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งแรกกันเลยเข้ามาภายในบ้านจะบอกว่าบ้านหลังใหญ่อลังการมากโหพื้นที่คือกว้างมากฮารุฮาราในขนาดนี้และทางขวามือของแอดมินนี่เขาเรียกอะไร kids zone ขออนุญาตเข้าไปนั่งในนี้ได้ไหมอุ้ย ทุกคนมันเป็น feel เหมือนแบบตอนเล่น ตอนเด็กๆไม่เคยเล่นเลยขอเล่นก่อนชอบอ่ะ เดี๋ยวให้แม่ซื้อไปไว้ที่บ้านสักหนึ่งอันดีกว่าชอบเดี๋ยวเรามาดูของเล่นภายในบริเวณโซนเด็กๆเลยนี่ทุกคนอู้น่ารักอ่ะ feel แบบคุณแม่พาลูกมาเที่ยว อุปกรณ์ทุกอย่างคือใช้ได้นะคะทุกคนอุ้ยนี่คือลูกคิด น่ารักใช้ได้ด้วย ฮัลโหล ฮัลโหล welcome ด้านตรงนี้นะคะเป็นโต๊ะทานข้าวภายในบ้านค่ะในบ้านนี้มีหลายมุมมากๆทุกคนอาคารหลังแรกนี้นะทุกคนก็จะเป็นโซนบริเวณห้องนั่งเล่นค่ะภายในนี้นะคะก็จะมีคาราโอเกะไฟเทคนะคะแล้วก็มี kids zone มีอุปกรณ์ความสนุกค่อนข้างครบครันเลยค่ะสามารถมาร้องเล่นเต้นรำในนี้ได้เลยนะคะซึ่งบริเวณห้องคือกว้างมากๆ ก็เป็น feel แบบเคาน์เตอร์บงเคาน์เตอร์บาร์น่ารักอะห้องนี้คือแบบทางบ้าน built-in ได้สวยมากคือฮารุฮารามากบ้านหลังใหม่หลังใหญ่อลังการขนาดนี้แค่อาคารแรกนะทุกคนนี่คือชั้นแรกเรายังไม่ทันได้ขึ้นไปชั้นบนส่วนบริเวณข้างหลังตรงนี้นะคะสามารถแช่นงแช่น้ำได้หมดเลยโอ้โหตรงนี้ก็จะเป็นแก้วน้ำเอยใดๆเอยใช้เสร็จก็ล้างแล้วก็คว่ำไว้ตรงนี้ด้วยนะคะและจะมีห้องน้ำส่วนรวมนะคะหนึ่งห้องค่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูเลย กว้างมากเป็นห้องสุขานะคะเป็นห้องสุขาส่วนรวมค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบริเวณชั้นสองกันบ้างค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่บริเวณชั้นสองค่ะของอาคารหลังแรกนะคะนี่เริ่มจากห้องฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำส่วนรวมค่ะเป็นทั้งห้องสุขานะคะแล้วก็ห้องอาบน้ำอะ สบู่แชมพูก็คือทางบ้านก็มีให้นะทุกคนหรือว่าจะเตรียมมาเองก็ได้ค่ะ นี่นี่คือห้องนอนห้องที่หนึ่งค่ะโอ้ฮารุฮารามากทุกคน เป็นเตียงหกฟุตนะคะหนึ่งเตียงห้องนี้สามารถนอนได้ทั้งหมดสองท่านค่ะแล้วก็จะเห็นวิวบริเวณสระน้ำอย่างนี้เลยคือแบบภายในห้องฮารุฮาราอลังการมากที่วงทีวีสามารถเปิดใช้งานได้เลยนะคะเป็นอีกจุดที่สามารถถ่ายรูปได้ด้วย ซึ่งห้องนอนห้องนี้นะคะ จะไม่มีห้องน้ำในตัวค่ะ สามารถใช้ห้องน้ำตรงนี้ได้เลย นี่อยู่ตรงข้ามกันเอง นี่คือห้องน้ำห้องที่สองค่ะ เดี๋ยวเข้ามาดูกันเลย ทุกคนคือมันใหญ่จนไม่รู้ต้องเดินด้านไหน โอ้ my god ห้องนี้นะคะก็จะมีเตียงหกฟุตหนึ่งเตียงค่ะ สามารถนอนได้ทั้งหมดสองท่านนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีมุมถ่ายรูปที่ต่างจากห้องเมื่อกี้ ตรงนี้ก็จะเป็น feel แบบนั่งดูบรรยากาศ feel ปล่อยจอย ซึ่งตรงนี้นะคะระเบียงที่เราเห็นก็จะเป็นระเบียงรวมนะคะ ของห้องที่หนึ่งและห้องที่สองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน ซึ่งห้องนอนห้องที่สองนะคะ ก็จะเป็นสไตล์ walk in closet ค่ะ ทุกคนห้องมันใหญ่มากใหญ่จนเราไม่รู้ต้องเดินไปด้านไหนอะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำกระจกยางบานเบอเริ่มเบอเทิมนะคะ มีไดร์เป่าผมให้ด้วย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องอาบน้ำทุกคนอาจจะตกใจใช่ไหมเมื่อกี้แอดมินก็ตกใจอ้าวประตูหายไปไหนอ๋อห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องสวีทนะคะ in love กันสองคน และตรงนี้ค่ะก็จะเป็นห้องสุขานะคะ นี่ห้องสุขาก็จะไม่ได้กว้างอลังชางเหมือนทุกห้องนะคะ ซึ่งอาคารแรกนะคะ เรารีวิวทุกซอกทุกมุมเสร็จเรียบร้อยนะคะ อาคารแรกขอมาสรุปเลยว่าชั้นข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นโซนห้องคาราโอเกะเนาะแล้วก็ kids zone ค่ะ ส่วนข้างบนนะคะ ก็จะมีห้องนอนสองห้องค่ะ อาคารนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำทั้งหมดสามห้องค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอาคารที่สองกันค่ะ อาคารที่สองของบ้าน Oxygen ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในโซนห้องนั่งเล่น เดี๋ยวมาดูว่าโซนนี้นะคะมีอะไรบ้าง จะต่างจากอาคารแรกนะคะ ห้องนี้นะคะจะไม่มีคาราโอเกะแต่ว่าสามารถมาดูทีวีตรงนี้ได้เลย ฝั่งนี้นะคะจะมีโต๊ะพูลค่ะ แล้วก็โต๊ะแอร์ฮอกกี้ข้างๆตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำว้าวกว้างมาก กลิ่นหอมหอมและบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องครัวส่วนมากนะคะ ทางบ้านจะให้มาทำอาหารประกอบอาหารตรงอาคารที่สองตรงนี้ค่ะ อุปกรณ์ครัวครบครันเลยนะคะ ทุกคนโอ้โหตู้เย็นวันนี้คือแบบเราจับจองพื้นที่คือแน่นมากๆ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบริเวณชั้นบนกันค่ะ นี่คือบริเวณชั้นสองนะคะ คือจะแยกเป็นสองฝั่ง ว้าว นี่คือห้องนอนห้องที่สามแต่ตอนนี้เราได้จับจองพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ห้องนี้คือใหญ่มากๆทุกคน ทุกคนเตียงสูงฮารุฮาราแบบเราแบบเป็น feel ลูกคุณหนูโอ๊ยแป๊บนึงนะคะ
โอ้ตูดยังยกไม่ขึ้น
<laughs> วิธีขึ้นเตียงสำหรับคนตัวเล็กตัวน้อย เป็นเตียงหกฟุตนะคะหนึ่งเตียงคันห้องนี้สามารถนอนได้สองท่านค่ะ ตรงนี้นะคะก็ สามารถมาดื่มด่ำบรรยากาศริมระเบียงอย่างนี้ได้เลย แล้วก็มีห้องน้ำภายในส่วนตัวด้วยนะคะ มาดูห้องน้ำกันก่อนเลยว้า ใหญ่อลังฉากฉันชอบความเวอร์วังอลังการของบ้านหลังนี้ตื้อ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  มีไดร์เป่าผมให้ค่ะ มีทั้งห้องสุขาแล้วก็ห้องอาบน้ำนะคะ มีสบู่ แชมพู แล้วก็ผ้าเช็ดตัวให้ค่ะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็เป็นห้องนอนห้องที่สี่ค่ะ สไตล์คือไม่ต่างจากห้องนอนห้องที่สามเมื่อกี้เลยค่ะ ซึ่งห้องนอนห้องที่สี่ก็มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ซึ่งอาคารที่สองนะคะ ก็จะมีสองโซนนะคะ นี่คือโซนที่หนึ่งที่เรารีวิวไปเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปโซนที่สองกันค่ะ นี่ นี่คือโซนที่สองของอาคารที่สองนะคะอยากจะบอกว่าการตกแต่งทุกอย่างนะคะ คล้ายกับโซนที่หนึ่งเมื่อกี้เลยค่ะ มีทั้งห้องครัวห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำส่วนรวมด้วยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนกันค่ะ เพราะตอนนี้เรารีวิวมาทั้งหมดสี่ห้องนอนแล้ว เหลืออีกสามห้องนอนตามมาเลยค่ะ นี่คือห้องนอนห้องที่ห้าค่ะ นี่เป็นเตียงหกฟุตหนึ่งเตียงนะคะ ห้องนี้นอนได้สองท่านค่ะ สไตล์ห้องคือคล้ายๆกันเลย ซึ่งห้องนอนห้องที่ห้านะคะ ก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวให้ด้วยค่ะ ห้องนอนห้องที่หกค่ะ ก็จะมีเตียงหกฟุตหนึ่งเตียงนะคะ ห้องนี้นอนได้สองท่านค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นระเบียงของแต่ละห้องนอนซึ่งก็จะเชื่อมต่อกันนะคะ ถ้าหากเป็นอาคารที่สองนะคะ ระเบียงก็คือจะเชื่อมต่อกันหมดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรารีวิวมาทั้งสองอาคารแล้วห้องที่เจ็ดจะพิเศษกว่าคนอื่นยังไงมาดูกัน อ๋อ อยู่ตรงนี้เองอยู่ข้างหลังอาคารที่หนึ่งนะคะ โอ้โห นี่คือห้องที่เจ็ดค่ะ เป็นเตียงหกฟุตหนึ่งเตียงห้องนี้นอนได้หนึ่งท่าน และที่สำคัญมีห้องน้ำในตัวด้วย ห้องนี้ก็จะเป็น feel แบบส่วนตัวนะคะทุกคน
เป็นลักษณะเหมือนห้องเสริมเนาะ
ใช่ ห้องนี้ก็จะเป็นลักษณะห้องเสริม
ก็คืออาบน้ำได้อะไรได้ปกติแต่ก็ห้องน้ำเล็กนิดนึง
ใช่เป็นทั้งห้องสุขาแล้วก็ห้องอาบน้ำนะคะ ตอนนี้นะคะแอดมินก็พารีวิวทุกซอกทุกมุมของบ้าน Oxygen เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะมีทั้งหมด เจ็ด ห้องนอน สิบ ห้องน้ำนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้หาดจอมเทียนเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นบ้านใหม่หลังใหญ่อลังการมากๆเลย เดี๋ยวไปดูนะคะ ว่าวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรมาเล่นบ้างแล้วเจอกันค่ะ
มะนาว
นึกว่ามันจะนุ่ม นึกว่ามันจะนุ่ม
แบตเหลืออะไรอ่ะ
ขอโทษ
เย้
อาหารเช้าค่ำแล้ว
ยังแต่ไม่ตลอดแต่ทีนี้ประโยชน์
วัดความอ้วนในกบ
ไม่เล่นแล้วแม่งบูลลี่มากเลยแผ่นเนี้ย
เป็นคนตลกแต่ไม่ตลอด มีมุกมาหยอกแถมยังกอดอุ่น
มาแบบเรียบร้อยมาก โสดเหรอได้ข่าว เป็นแฟนกับเราเปล่า ข่าวจะได้เปลี่ยน
ใครเป็นคนยืนบอร์ดคนนี้ได้คนแรกคนนั้นชนะไปเลย
คนห้ามจับ
อ่ะ สามสองหนึ่งเริ่ม
ไปหน่อย
ใครลงก่อนแพ้ใครลงก่อนแพ้
Every night in my dreams, I see you, I feel you.
เดี๋ยวแอนขอมาสรุปบ้าน Oxygen ให้ฟังค่ะ มีทั้งหมด เจ็ด ห้องนอน สิบ ห้องน้ำ เป็นบ้านค่อนข้างใหม่นะคะ แนวโมเดิร์นเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบบ้านสไตล์โทนสีขาวนะคะ มินิมอลมินิใจมากๆ อยากจะบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะ ห่างจากหาดจอมเทียนเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะคะ พื้นที่ภายในบ้านค่อนข้างกว้างมากๆเลยค่ะ ก็คือทุกจุดสามารถเป็นมุมถ่ายรูปได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตรงสระน้ำนะคะ หรือว่าบริเวณภายในบ้านบริเวณนอกตัวบ้านนะคะ สามารถถ่ายรูปได้หมดเลยความความสนุกค่อนข้างครบครันเลยค่ะ และอุปกรณ์ในห้องครัวนะคะ ครบครันมากๆค่ะ ส่วนห้องนอนนะคะ ก็จะมีอย่างละหนึ่งเตียงเตียงละหกฟุตนะคะ พื้นที่ในห้องก็คือกว้างมากๆ และภายในห้องน้ำก็ฟรีสบู่และแชมพูให้ด้วยสำหรับวันธรรมดาราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ได้ทั้งหมด สิบสี่ ท่านนะคะ และวันเสาร์ค่ะราคาที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ได้ทั้งหมด สิบสี่ ท่านเช่นกันค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถทักมาที่เพจพี่หมีพูลวิลล่าพัทยาได้เลย และฝากติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะคะ เพจพี่หมีพูลวิลล่าพัทยา และมาพบกันใน อี พี หน้านะคะ ว่าเราจะพาไปรีวิวบ้านหลังไหน บ๊ายบาย